หัวกรอบๆเลยพี่น้องอย่าให้เหลือ อืม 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 หอมหอม กินเงยไปนั่น ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับผมก็ผมอิแอบแซบ มาพี่น้องอยู่ในกระท่อมคือเก่า เทิงเชียงนาหน่อยนะครับบรรยากาศข้างหลังเขากำลังเขียว ได้อาหารผมว่าหลายคนหลายท่านชอบคือผมนะครับ ป่นปลาทูพี่น้องนี่เอาปลาทูมานำแล้วก็มีไข่ต้ม ป่นก็ต้องเข้ากับนี่เลยครับหน่อไม้ต้มนะครับหน่อไม้ปลา แล้วก็มีบัวแดง บักเขือโอ้มีสมผักกาดพอพี่น้อง ไปน้ำลายไหลไข่ต้มเข้ากันนะครับมากับข้าวเหนียว บักแตงบักเขือโอ้ยครบเลยผักมันนี่กินกับป่นนะพี่น้องเอ้า แต่ก่อนที่แซ่บ คือน้ำลายเอือกๆ ก่อนที่แซ่บว่าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ขออยากแก้ข้าวด้วยเถอะ มีพี่น้องหลายท่านถามมาว่าแก้ข้าวมันยังมันกลางกับบ่ข้าว เรียกน้ำย่อยพี่น้อง ขออนุญาตครับ แก้ข้าวแล้วกินยังกะแซ่บ ครับเรียกน้ำย่อยเปิดตำรับรส ของผมเองเหรอเออนี่ แม่บ้านผมปลูกเองนี่เนี่ย บักทั่วพูบักทั่วพู มามามาข้าวเหนียวมาพี่น้อง โอ้ ปนปนปนคุยปนก่อนละ อืม นี่ก็ว่าเนี่ยปลูก คุยปนโอ้ อืม ผักหลายแห้ง จะกินให้ครบ ว่าแต่ละผักเนี่ย ชอบสุผัก อืม อืม ปุ่นปลาทู ตอนนี้ตอดปลาทูมานำหัวกรอบๆเลยพี่น้อง อย่าให้เหลือ อืม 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 หอมหอม กินเงยไปนั่น อ๋อ อืม ประกาศกำลังเป็น ปลูกเองพี่น้อง อืมอ่อน อืม บัวกับแซ่บ น้ำใหม่กับแซ่บ แซ่บทุกผัก อืม บักเขือที่พี่น้องเห็นเนี่ย บักแตง แม่บ้านเพิ่นปลูกเองเนี่ย คือตอนนี้ ผักสวนครัว แม่บ้านเพิ่นเพิ่นปลูกเอง บ่แม่นแต่นี่ไหนเนี่ย พริกนี่ก็แม่น อืม อืม ยังกรอบ อืม อืม เขาว่าเนี่ยปู อืม อืม ไข่ด้วยพี่น้อง ไข่ต้มครับ ป่นเนี่ย เข้ากันนะ เหมือนพี่น้อง อู้เอาคือสั่น อืม ส้มผักกาด ผมมักสุผักเลยพยายามสิกินให้มันครบ อืม อยากนำเสนอตัวนี้นำ แม่บ้านมันปลูกงามๆ ปลูกขึ้น ให้มันไต่ร้าน ถั่วพู อืม อืม แบบนี้แบบ อืมนี่ ผมว่า พี่น้องกันมาคือผมแหละมาไข่แดง เอามาไข่แดงจะเอาไข่ขาวมากิน ก๋วยเตี๋ยวน่ะ มาลูกชิ้นแล้วไปลูกชิ้นกินหลัง เนาะ เอาคุยเลย น้ำมันคุย นี่ก็ไข่แดง อือ กินบ่ครบเนี่ย ผักหลายอืม เดี๋ยวนี้ให้กินแตง อืม น้ำมันก็แซ่บ เข้ากันทุกอย่าง อืมเอาเนี่ยปู อืม โอ้ อืม ยังอยากกินต่อเลย อยากมาได้มันโดนเอาพี่น้อง เทมกัน จะแสบเรียอาหารบ้านเฮาเนี่ย ผมว่าพี่น้องก็มาคือผม ป่นปลาทู น้ำพริกปลาทูนะครับกับผักหลากหลายจริงๆเนี่ย เข้ากันเลยมั้ย เอาครับพี่น้อง อย่างที่ผมเคยบอกแต่ละคลิปนะครับผมก็สิสรรหาอาหารที่ หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไร เนื้อ เนื้อสดเนื้อสุกเนื้อดิบมาจุมาต้มมาเปื่อยมาอย่างทุกอย่างมาอย่าง ไก่ หมูเห็ดเป็ดไก่ปลา อาหารทะเล หรือส่วนต่างๆของงัวนะครับ หลากหลายที่ผมเคยนำเสนอเนี่ยผมสิสับเปลี่ยนไปพี่น้องสิบ่ได้เบื่อนะครับ บางคนก็ไปเจอคลิปแต่ผมกินเนื้อ อาหารทะเลผมก็มี อาหารบ้านๆแบบนี้ก็มีอาหารบ้านๆที่ผมชอบเลยพี่น้อง นี่แหละของชอบของผมเลยนะครับคือป่นนี่แหละ ตั้งแต่น้อยๆมากกับอาหารตัวนี้แหละขึ้นซื้อ นะครับเอา ก็คือเก่านะครับก็ ขอบคุณพี่น้องที่ ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ละแล้วก็ฝากคือเก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องนะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้พบกันคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ